วิธีสยบผู้ชายที่เจ้าชู้ข้อหนึ่งคุณต้องฉลาดรู้ว่าเวลาไหนควรแกล้งโง่นะคะ โดยปกติแล้วผู้ชายเจ้าชู้จะมีลักษณะนิสัยที่แบบแบดบอยนะคะ เป็นแบบเพลย์บอยเป็นแบบว่ามีเล่ห์เหลี่ยม และเขาก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยตามไม่ทันเขาแน่นอน ดังนั้นคุณต้องใช้ความฉลาดของคุณแกล้งโง่บ้าง แกล้งทำเป็นทำเป็นแบบว่าไม่รู้ไม่ชี้ แต่ว่าคุณต้องแอบส่องพฤติกรรมเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ และใช้ความฉลาดของคุณเนี่ยให้เป็นประโยชน์ดังนั้น คุณควรที่จะเป็นผู้หญิงที่แกล้งโง่บ้างในบางครั้งนะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาเดาใจคุณไม่ออกแน่นอน ข้อสองนะคะ คุณต้องเป็นผู้หญิงที่ นิ่งๆนะคะ แล้วก็เงียบแล้วก็ใจเย็น โดยปกติแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ก็ตาม จะเกรงใจผู้หญิงที่ใจเย็นแล้วก็นิ่งเงียบมากๆ เพราะว่าผู้ชายไม่สามารถเดาความคิดของคุณได้ ไม่สามารถเดาว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ และจะระเบิดอารมณ์ตอนไหนนะคะ ดังนั้นหัดเป็นผู้หญิงที่ นิ่งเงียบใจเย็นให้ผู้ชายเกรงใจจะดีกว่านะคะ ข้อสามคุณควรให้ผู้ชายเป็นตัวของตัวเองนะคะ การที่คุณเนี่ยปล่อยให้ผู้ชายได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่เขารักเขาชอบนะคะ เขาจะคิดว่าเขามีความสุขมากๆที่อยู่กับคุณ แล้วก็รีแลกซ์มากๆที่อยู่กับคุณ แล้วคุณเป็นผู้หญิงที่เข้าใจเขามากที่สุด คุณเป็นผู้หญิงที่หายากยากที่จะหาได้นะคะ ข้อสี่นะคะคุณควรเน้นปล่อย คุณควรปล่อยเอ่อช่องว่างให้ผู้ชายบ้างนะคะ เมื่อผู้ชายเขาเป็นตัวของตัวเขาเองแล้วเนี่ย คุณควรที่จะเว้นช่องว่างให้กับเขาด้วย ให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนบ้าง ไปทำกิจกรรมกับเพื่อนบ้าง ทำอะไรก็ตามโดยที่ไม่มีคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณต้องตีกรอบให้เขาว่า เธอต้องทำอย่างนั้นนะ เธอต้องทำอย่างนี้นะ เธอไปไหนเธอต้องเอาฉันไปด้วยนะ เพราะว่าผู้ชายเขาจะเบื่อได้ง่ายๆ ดังนั้นถ้าคุณเนี่ยแบบว่าเว้นช่องว่างให้กับเขาให้เขาได้มีอิสระบ้าง เขายิ่งจะคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับคุณ แล้วจะสามารถที่จะทำให้ผู้ชายที่แบดแบดบอยเนี่ยเขาแบบว่าสยบอยู่ที่คุณได้ ข้อห้านะคะคุณต้องพัฒนาตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ โดยปกติแล้วผู้ชายส่วนมาก โดยเฉพาะผู้ชายที่แบดบอยเนี่ยชอบผู้หญิงที่สวย ดังนั้นอย่าปล่อยตัวให้ตัวเองแบบว่าโทรมหรืออ้วนหรือว่าไม่แต่งตัวจริงอยู่นะคะ ที่เขาอาจจะพูดว่าเอ้ยเธอกินไปเถอะถึงเธออ้วนฉันก็รัก เธอไม่แต่งหน้าก็สวย เธอไม่แต่งตัวฉันก็รักเธอ แต่ผู้ชายที่แบดบอยจะกลัวมากๆนะคะ ถ้าเห็นแฟนเนี่ยสวยขึ้นในทุกๆวัน เพราะว่าเขากลัวแฟนเนี่ย กลัวผู้หญิงกลัวคนรักของตัวเองเนี่ยจะไปเจอคนที่ดีกว่าจะหาใหม่ได้ดีกว่านะคะ และนี่ก็คือนะคะวิธีการสยบผู้ชายที่เจ้าชู้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ คุณไม่เลือกผู้ชายที่เจ้าชู้จะดีกว่า แต่ถ้าใครที่ตอนนี้มีแฟนที่แบบว่าดูออกเป็นแบดบอยเอ่อหรือว่าออกจะเจ้าชู้บ้างนะคะ ก็ลองใช้วิธีการของครูนุชนะคะ ไปดูไปทำดูนะคะรับรองว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ